สวัสดีครับ วันนี้บ่าวนินจะพาเพื่อนๆนะฮะ มาทาสีเชิงชาย เห็นกระดาษลังนั้นไหมครับ นั่นแหละครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ ในการกันสีนะครับ ไม่ให้เลอะ ตัวแผ่นหลังคานะครับ เป็นงานแบบนี้เราก็ จะ ไม่ต้องมาเก็บงานทีหลังนะครับ ไม่ต้องมาทำความสะอาดทีหลัง แต่เราค่อยๆทาไปเรื่อยๆครับ อาจจะช้าหน่อย แต่ก็ไม่ต้องมาเก็บงานทีหลังนะครับ วันนี้บ่าวนินมารับจ๊อบครับ มารับจ๊อบทาสี เป็นบ้านหลังเก่านะครับ เขามา ทาสีใหม่ ก็ สีที่ทาก็จะเป็นพวกโครงเหล็กนะครับ สีน้ำมันแล้วก็ เชิงชาย ตัวนี้ใกล้จะจบแล้วครับ ด้านล่าง ด้านล่างก็เอาผ้าปูชีทนะครับ ปู ปูกันหยดนะครับ ปูกันหยดด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่ปูกันหยดเนี่ย สีมันเลอะเราก็ต้องไปเก็บงาน แทนที่งานจะจบในวันเดียวนะครับ ก็จะต้องมาไล่เก็บ สีที่ หยดหล่นลงไปนะครับ เป็นงานเหมานะครับ งานเหมา เขาไม่มีคนงานก็เลย ขอแรงนะครับ ขอแรงไปช่วย ผมอยู่ว่างๆ ผมไม่ได้ทำอะไร ช่วงวันหยุดนะฮะ ก็เลย ไปช่วยงานเขานะครับ พอได้ ค่ากับข้าว บ่าวนินทำได้ครับ งานแบบนี้ ขึ้นก็ไม่สูงครับ เอาบันไดมาพาด ข้างล่างครับ แล้วก็ค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆเก็บไปครับ ค่อยๆเก็บไป ถ้าเรารีบนะครับ ทา ทาเร็วอาจจะไปเปื้อน ด้านบนนะครับ เราก็จะต้องมาไล่เช็ดอีก ก็อาจจะมีติดบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่เยอะนะฮะ เป็นบ้านหลังหลังเก่านะครับบ้านมือสอง เขาซื้อเจ้าของบ้านเขาซื้อแล้วเขาก็ มาทำมาทำใหม่ ทาสี ปูกระเบื้อง เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายตอนปูกระเบื้องนะครับเพราะว่าวันที่ผมมาเนี่ยเขาปูเสร็จแล้ว อยากจะถ่ายตอนปูกระเบื้องให้ดู ว่าช่างที่เขาทำอยู่เขามีวิธีการปูกระเบื้องยังไง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูว่าการ ทาสีนะครับการทาสีไม่ให้ติด แผ่นหลังคานะครับ ก็มีวิธีง่ายๆครับแผ่น แผ่นใน กระดาษลังใช้แผ่นกระดาษลังนะครับ ถ้าใครมีแผ่นสังกะสีนะครับเป็นสังสังกะสีแผ่นเรียบนะครับ ยาวประมาณนี้ก็จะ ดีเหมือนกันครับเสียบง่าย กระดาษลังก็จะหนาหน่อยหนานิดนึงแต่เราก็ดัน ดันแผ่นหลังคานะครับขึ้นไป ให้มันแย่เข้าไปได้นะครับตามร่อง สำหรับสีที่ใช้ก็จะเป็นสีอะคริลิกนะครับ สำหรับทาภายนอก สีอะคริลิกนี่ครับมันจะมีความหนืด อยู่ในตัวของมัน ถ้าเราเอามาทาภายนอกนะครับเราเติมน้ำสัก หน่อยนึงนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับพอให้มันลื่น พอเวลาเราเวลาเราใช้แปรงทาแล้วมันจะลื่นๆนิดหน่อย ไม่ต้องให้มันผสมให้ เป็นลักษณะว่าหยดเป็นน้ำนะครับ ให้มันหยด ช้าๆนิดนึงแต่ถ้ามันหยดติ้งติ้งติ้งนี่ก็ มันจะข้นไอ เขาเรียกอะไรนะมันเป็นน้ำเกินไป เอาไว้ทาสำหรับทาภายใน แต่ถ้าทาภายนอกเนี่ยไม่ต้องผสมน้ำเยอะนะฮะ เพราะว่าเราทารอบเดียวจบเนี่ย ผมได้เอาแผ่นมาใส่อีกแผ่นหนึ่งนะครับเพราะ เพื่อจะ เพิ่มความ ไว และก็ได้พื้นที่ ที่เยอะมากขึ้นนะครับเป็นสองแผ่น ถามว่าเยอะแค่ไหนก็ไม่เยอะครับสองแผ่นนี้ก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง โดยประมาณนะครับโดยประมาณเมตรหนึ่ง ก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น มาอีกนิดหน่อย ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าผมก็ทาสีแดง แต่ ไม่ได้ถ่ายคลิป ผมมาถ่ายเอาตอนที่มามาทาสีเชิงชายนะครับ ก็ทำเหมือนกันครับ มันจะมีเป มันจะมีเปอยู่ข้างในอ่ะ ผมก็เอาไอ้ กระดาษนี่แหละครับ ไปซับก่อน ค่อยๆแตกนะครับ แบบนี้เราค่อยๆรูด ไปทีละหน่อย เวลาจุ่มสีก็ ปาด ปาดขอบ ถังสีสักหน่อยนะครับ เพื่อ ไม่ให้สีมันหยด มากนะครับ เพื่อไม่ให้สีมันหยดมากเกินไป พยายามดึงยาวๆครับ มันจะได้เป็นไอเนื้อเดียวกัน แล้วก็ดูสังเกตดูว่ามันติด เต็มที่หรือยัง ถ้าติดเต็มถ้าติดเต็มที่นะครับ เราก็แค่ปล่อยให้มัน แห้งสักพักนะครับ นั่งรอให้มันแห้งสักพัก เพราะว่า ทาภายนอกเนี่ยแป๊บเดียวมันก็แห้งนะครับ พอมันแห้งสักพักปุ๊บเราก็ทาซ้ำรอบสองได้เลยครับ ทาดูแล้วมันไม่ด่างก็รอบเดียวจบได้เลยครับ ถ้าเป็นสีแบบข้นๆเนี่ย มันจะแห้งช้าแต่ว่า มันจะมีความหนาของสีนะครับ เราทารอบเดียวก็จะ ผ่านเลยนะครับ สีก็อาจจะสีออกมาเต็มนะครับ เวลาแห้งแล้วสีก็ออกมาเต็ม แต่ถ้าเราทา สียังไม่แห้งนะครับ มันจะเป็นคราบ นี่ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการทาสี แล้วก็วิธี ทาสี เชิงชายนะครับ ไม่ให้ เปื้อนแผ่นหลังคา และเราก็ จะทำงานได้ไวขึ้นนะฮะ ถ้าเราไม่เสียบ กระดาษ มันก็จะทำให้เราทำงานช้านะครับ มัวแต่รอกลัวว่ามันจะไปเปื้อนหลังคา ก็ต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้ คลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ชม ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ และก็ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามารับชม